มันไปใช้บ่ผู้มาเฮ็ดเอง
สบายด
เร็วหีองจน
พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เฮ็ดอย่าง
เอาไปชนเขาได้เด้อบ่ได้ไปเตะเองเด้อเฮ็ดลูกหล่ะ
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอย่างมันบ่อยู่เดี๋ยวนี้
บายดีป้าลุง
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังเอ่ย
สวนเส
สวนเชนอะไรนะ
ยังลูก
เฮ็ดนำด้วย
โอ้ยเห็ดซะก่อนเอ้ยมันสิออกแต่นี่
เฮ็ดนำด้วยสิเฮ็ดเสฉวนพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าถูกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คันสิเว้าถูกเลย
ไผเห็ดไผเห็ดเป็นน่ะเดียว
มันมีหยังแหน่ปะ
มาคือสร้าง
หลายอย่าง
เจ้าเจ้าเป็นป้าบ่
เอ้ย
มันมีหยังเนาะเสาหล่า
เราของเปิดปาก เมีย
<laughs> ว่ามันมีหยังในป้าบ่หลายอย่าง
ไปของของเมียดี
มันมีหยังเมีย มันมีหยังเมีย
แน่น่ะเต็มอยู่เด้อบางกว่า
มันมีนี่พี่น้อง
ตีนไก่น่ะต้มเมียยันมันหมอน
ตีนไก่ต้ม สุกแล้วตีนไก่ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีสามพันหลืบ หรือว่ายอ
แม่งมันแม่กิน
ได้หยังอีกเท่านี้แต่ว่าเขาใส่นะ
เด้เสร็จลวกเสร็จก็บ่ประดำ
ผักเนาะแล้วก็มีผัก
อ้าวเก่าหงอน
เห็ดน้ำเข้า
แล้วก็เส้นเนาะมันสิเป็นเส้นดำ
ตอนกินปีใหม่เด้ไปเห็ดก่อน
เส้นดำ
พระเสก่อนบ่เนาะมาป้าจะไปเสก่อน
เป็นยังลูก
อันนี้ก็มี
ก่อนเออ
ลูกชิ้นแล้วก็ไก่จ้อ
เขาตกในการโลดแต่ว่านี่เนาะ
เออต้มลงน้ำกันพวกกันตัวนี้นะหนึ่ง
อันนี้สุกแล้วอันนี้
เออตัวนั้นตัวนั้นต้มลงน้ำกัน
แล้วก็มีเห็ดเข็มพี่น้องโอ้หลายอย่างขนาดเลย
บังลูกบังแม่สิเสิร์ฟพระอีก
อันนี้ก็สิต้มใส่กันเลยเนาะอันนี้ยังบ่ทันสุกเลยไก่จ้อแล้วก็มีลูกชิ้นทั้งพี่
ออกมาลูกมันเปื้อนนะอย่าเข้าไป
เต็มเลยพี่น้อง
มานั่งนี่มานั่งนี่มาเห็ดประกันนี่เขาจะเห็ดซอยนี่เอาไอ้ที่เสิร์ฟซอยแม่
ผักก็มีหลายผักเด้อมีผักบุ้งผักกาดแล้วก็ผักกาดขาว
แล้วก็ต้มลงน้ำกันนี่แต่ว่าก็ก็คือกันกับอันหมูจุ่มแหละแต่ว่ามันจะมีน้ำเสฉวนต่างหากเนาะ
อืม
มันจะผสมมันจะผสมกันนะนะ
แม่น
เนาะ
น้ำมันสีดำๆน่ะเด้เข้าไปเบิ่ง
มาน้ำสีมาดำเลยเนาะเนาะเนาะ
เข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ดอก
นั่นใช้เวนะมัน
เนี่ยเนี่ยเป็นถุงเนี่ยเกี่ยวมัน
ต้องเข้าไปศึกษาใน YouTube
อืมเข้าไปเบิ่งแป๊บเดียวก็เฮ็ดเป็นแล้วมันสิยากหยังแนวกิน
เสฉวน
มันบ่มาเคยหลาย
ต้องเข้าไปศึกษาใน YouTube
ผลนะปะ
มือเกี่ยวรถ
อืม เกี่ยวโลดมื้ออื่น
มันได้แป้งซีบอ
ยังเนาะ
หรือมันอยู่ในนี้
ห้ามกินยัง เออกินบ่พอ
จักไผย่าง
เนาะ
บวง บวง
จุ๊บหน่อย มันไม่ได้อยู่เพื่อน
นี่จะมันอยู่บ้านอีกที
จุ๊บกันหน่อยนะครับผม
มันมาอยู่ดอกเฮ้ย เองว่า
เป็นยังมันอยู่บ้านอีกที
ปาด
แล่นเด่นจนเปียกเนาะบังคับนะ
บ่ ตีนไก่จะต้มจนอันเปื่อยรีบอ
บ่ต้มน้อยเดียว
เออ เขาขัวน้ำมันนะก่อนน้ำเสฉวนเป็นหมอ
เนาะ
ไม่ครับ
โทรไปมันก็บ่หับสายแดง
น้ำเห็นนางนี่ บอก
เขาขัวก่อนบอกแล้วว่า
อ๋อ ไอ้ห้ามน้ำแล้วเร็วๆ
แล้วว่าต้มน้ำแล้วก็
หัวแล้วเฮ้ย
ขัวบ่มาดำ
เอาน้ำลงขัวแล้วกันเวลาจะเอาน้ำลง
น่าใช้อันน่ะมันนะมันนะเฮ้ย
นี่นะ
แล้วทำไมมินเห็ดเป็นอยูเสฉวน
มาแม่เฮ้ยแม่มอมี่เขามาแม่
เห็ดเป็นอยุ
ป้าอ่านดูป้าชิงช่องเชิญ อ่านดูป้า
เอาหมอใหญ่เอาหมอใหญ่นะ
อ่านดูป้า
นี่นะ
มันบ่ปากน้ำ
เดี๋ยวนะเฮ้ยหมอข้าวใหญ่เนี่ยเฮ้ย
ใช้เจียวมันน่ะ
อ๋อลูกพ่อ
ดีดิ
นี่
นี่เอาลงโลด
เอื้อยจะเห็ดเป็นเห็ดได้แม่
เอาลงสองทง
สูตรเนี่ยเอื้อยนั่น
เอาขัว
บ่เฮ้ยไอ้มีเฮ้ย
ไปอยู่
เออสิขัว
น้ำมาเลย
มาแม่เฮ้ยแม่มอมี่
อ่ะได้ออกจากวงการได้แล้วเมื่อไรนี่
ฮะ
เตรียมยังแล้วหายเลยนี่
ต้มจะเอาไปกินบ่
อือ
เขาครัวอัน
เออ
ต้มจังไปกิน
นั้นครัวแจ่วมัน
นี่นี่นี่
เสร็จ
เอาลงสองหมอเออเอาลงสองทงก่อนมาดู
นี่นี่เนาะดูว่ะ
เฮ้ยมันเตรียมคนทำไมได้กันจ้ะ
ไปเอาห้ามินิ
เออกระปุงเอาใส่รสดีเกลือแป้งนัว
นี่ขัวน้ำอันนี้ก่อนขัวให้มันแตกออกจากเป็นก้อน
มา
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
นะเฮ้ย
นั่นตอนน้ำนะ
ครั้งแรกเราบ่เคยเห็ดกิน
มันบ่ยากดอกบ่ยากบ่ยาก
ครั้งแรก แต่เห็นเขาเห็นมันก็สิเสะ
ปลาเอาไปปลา
แต่ลูกเขาดิ
นั่นใส่คุณอาทงนั่นเอาไปแต่เฮ้ย
บ่เอ็งเจียวน้ำเฮ้ย
เออเอาน้ำ
น้ำยางก็เอาขัวหั่น โอ๊ย จะมันพลาดเด้
ขัวเรียจังใส่น้ำป้า
หัวแกก็สิใส่น้ำน้อยหนึ่งแต่ว่า
ใส่ตะหลิวน่ะบอเขาไม่ได้ใส่น้ำ ปลาตัวถ่านก็มากระดอกเดียนในสู
ไฟแดง
มันกุ้งนะดื้อท่านไหนลวก
ชุลมุนพี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ดคือกัน
ขอเดี๋ยวเอาอย่างสุดละ
อันนี้หนึ่งแล้วแล้วนี่
แล้วละเฮ้ยตัวนี้นะ
ใส่ซอสนี่นะ
เออ แล้วแล้วตัวน่ากระซ้ำตัวนี้
เอาออกไปดูพักนะ เออพักเอาไปต้มเนาะลืม
ไปเค็มมัน
เห็ดซองหมอ เอามาอีกหมอต้นนั้นนะ
มีแค่นอนใหญ่ๆมันดีอยู่
รสดีก็เอามาใส่
ว่าในเบิง
แต่ง ข้างหน่อยฮะเบิร์ดเลยข้างใน
นี่นี่เอาลงมาอีกหมอตัวนี้นะ เออหมอตัวพี่ อ้วนเอาไปล่างแน่
ก็ได้ว่าอันเอาใส่กระทะไปนั่งจุ่มกิน
เดี๋ยวเตะจะคิดแบบได้ก็ได้สาว
แล้วก็ถาได้ใดของมันหลาย เบิ่งแต่คนกว่ามันสิไปจกตากันบ่ ไม่ใช่มั้งค่ะ เอาซูมาคือจีบกันบอก แล้วก็เอาตีนไก่ลงเด้อ
น้ำตาลมีนะ
ในห้างบริอืดเต็มอยู่ อย่าไปใส่น้ำตาลนะ
อ่าเดี๋ยวว่าคุณนาใส่มันหวานหน่อยหนึ่ง
มันกูสิอยาก
ก็สมอตหาร้อย
มึงอยากมึงก็ใส่ถั่วยมึงผูก ดีออกมามันเบิด
คือบ่รู้
อธิบายบ่เป็นบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง
เอาลงเฮ้ยเอาขึ้นไปข้างเฮ้ย
ถ้าเบิ่งเอาโลดเนาะ
ยังข้างบ่ได้เฮ้ย
เบิ่งบ่เป็น
ยังหมอหนึ่ง
เบิ่งเบิ่ง
ยังถุงหนึ่ง
เสสวนสวนเส ร้อย
ปาดเครื่องรถ ปาดเครื่อง
อ้อมกันลงเด้อเฮ้ย
มันประหยัดไปดิ
เอ็งไปเบิ่งสูตรมาเรียบร้อยเฮ้ยบนบริยากเฮ้ย
ตอนนี้กำลัง กำลังสิคั่ว
ขัวอันนี้แล้วแล้วก็ให้มันแตก
พริกนะ
แล้วก็เอาเอาน้ำลง
ได้เฮ็ดมีแต่อีบวง
เออแล้วก็ขัวใส่ไก่
มีแต่อีบวงเฮ็ดนะมันน่ะเองบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
หน้ามันมันยัง
ยังกับมีแต่กินเฮ้ย
อืม
หน้า
ปลาตัวบักลายมาสู่
เอาละมันลงลูก
เต็มซองหมอ
มันไปล่างเอาอันนี้ใจได้
เอามาเปิดอีกเลยตัวนี้มึงจะพาเอาหน้านั่นหน้าซ้ายแหละตัวนั้นนะ มันลายโผล่จะว่ามันสิเพชรฮะบริเพชรตัวนี้นะเข้ามา เอาไปไม่เจส่วนนะ
ด้วย
ว่าติดมันแกงกระเดะกัน
เต็งหากระแสเฮ้ย
บริกินง่ายสู ตัวมันสิสู
เราจะใส่น้ำมัน
เดือนมึงเสียยังนะ ฮะ มึงเสียยังก่อน
ได้แล้ว
อ้วนมึงเอาหมอไปไว้ซะแหละ
นี่
เอามานะแม่หมอตัวนั้นนะ ไฟแห้งผมบ่จะเฮย
โอ้ยไฟมันแห้งพุ
อืม ไฟแห้งผมเฮย อ้าว
ผมมีอยู่ในซอง
บัดต้มคนนอกจากอันนี้
โอ้ย
มันเขาดังนะ
มาล่ามันมีดัง เอา
เขาสิ
มาเฮ้ย
นะ
เองก็สิเที่ยวแต่จามอยู่นี่แหละ
นั่นใส่ละทงตัวนั้นนะปานใส่
ซ้ำว่าขั่วหมากพริกบ่ปะ
เออ
กลัวพวงพริกอีกแบบเว้ย
<laughs>
มันมีน้ำมันเหรอ
มันมีพริกเผา
อืม
พริกเผาพริกแกงผมมันเป็นอันนั้น
เฮ้ยจังหวะมันสิลายโพด โอ้ยบัวลายเฮ้ยบัวลาย
บ่หลาย เครื่องกับบักหลาย
มามามา
ในท่านอยู่กันนะ เหงื่อเลย ยังไม่ได้ล่างครับ
เกียร์เกียร์เกียร์เฮ้ย
ตัวเจอยังลงเลย
เห็นอันนั้นนี่
เอาตีนไก่ลงไปเฮ้ย
ต้มกระหาบ่เสร็จอันนั้น
อืมตกลงกันนี่แหละ
เขารีดน้ำออกแล้วนี่
ตัวอื่นแล้วมันสิเปื่อย
หมดเจ้าละ
โอ้มัน
เอาเสียงมันไป เอามาดูชาวบัว
จะได้
โอ้ยจะกูเสียอะไรเด้
เอามาเฮ้ยเอามาน้ำต้นน่ะเฮ้ย แม่หมอมี
มันกับจ้ากแนวเหรอเบิ้งเบิ้ง
โอ้รถอีบ่วงห้ากะเข้าโอ้โห
เอาตีนไก่ลงเฮ้ยน้ำมันก็เต็มหนูเฮ้ย โป้งก่อนเฮ้ยหมอตัวนี้นะเฮ้ย บูนไหว้ได้ได้
เนี่ย
แบ่งเครื่องด้วยเฮ้ย
บ่ลงเบิดบ่เฮ้ย
แบ่งเครื่องเฮ้ยสี่เห็ดซองหมอนี่ เอาลงกระโดดเฮ้ย โอ้ยม่วนอันนี้พี่น้องข้างแรก
ไม่อ้วนเยอะ อ้วนเยอะ
อืม
มันก็จะวุ่นวายกันหน่อยนะคะ มาพี่เฮ้ย
กระทึกเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เท เอาออกสินะเอานี้ดู
วุ่นวายคักเลยกระทึกเลย บ่เคยเฮ็ดจักคน
เฮาก็เคยแต่กิน
เคยแต่กินเนาะป้าเนาะ
พี่น้องเอ้ยมีแต่เจ๊ชายเห็ด น้ำมันน่ะ
โอ้ฮะกับบลาซ้าย
อันนี้มันฮะ
ซ้ายหนาวอันนี้ก็ได้
มันฮะหลุดฮะกับเขาเฮือนมัน
ซ้ายก็แตกแล้วมันบดแดกมากกว่ายังหวะ
เคยกินแต่ตอนปลาแดกเฮ็ดตอนนั้นแหละ ซีมเบิ่งหน่อยหนึ่ง มันออกหวานๆมันออกหวานๆ
ไม่ไม่จะกินแต่หมูกระทะบ่ บ่เราใส่น้ำตาลในปรุงเพิ่ม
ใกล้แล้วเฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยโอ้ยสิได้แล้วเฮ้ย
ไผมักแบบใดก็เพิ่ม
สิได้แล้วหมอ
ป้าสนับสนุนหรือเปล่า
จังซี่แหละซุ้มจังสิได้กินนะเติมต้องใส่กันแบบนี้ เอาน้ำไปเทอ้วน
ตัก เอาให้หมดบ่เฮ้ย ตักให้หมดเลย บ่ให้มันเหลือเดี๋ยวสิมันสิบ่เข้มข้น
มันโบ เออได้แล้วได้แล้ว เมื่อไรจะงันเมื่อไรจะใส่น้ำเอาน้ำไปเท เฮ้ยลบเด้อให้บอกอ้วนเอาน้ำไปเท
น้ำอะไรนี่ไม่เหยียดเนี่ย
น้ำยังอีกเลย
มันป้า
มันน้ำไปเทได้แล้วเอาลง
เว้ยนี่
เทลงโลดเทลงโลดสิบเบิร์ดเนี่ยน้ำเต็มหม้อคุณน้ำท่าน เฮ้ยไปขัวหมอตัวนี้นั่น เฮ้ย โยกไปพูน
บอบอยเอ้ยจะหมอตัวนี้ไป นี่
เออตั้งไว้ก่อนไม่เติมน้ำ
อันนั้นไฟมันแห้งเนาะ
มันไฟแห้งตัวนี้
เออตัวนี้ครัวมันต้องไฟ
ขัวตัวนี้ก่อน
มัน
ค่อยๆนี่
บ่ได้มาแป้งตัวนี้มึงมา
เออเตาถ่านมันหลายโพด เอาถ่านออก
มึงมาแล้วซ้ายก่อน โอ้ย จะแม่นไปแห่พี่น้องมาตายมากเลยฆ่ากูอีกแล้ว
ตัวอีกบ่ป้า
อืม ตัวนี้แล้ว
มาฆ่ามึงสิฆ่าไปเลย มาฆ่ามึงสิฆ่า
อันนี้มาได้บ่ได้เคยเห็ดได้เอา
อาซาจีนไก่
ตีนไก่อยู่โผล่โผล่
นี่นะ
เกือบ
เอามาเอามาลง
โผล่
นี่นี่
ปลาดำก็เกือบเบิดปลาดำ
ได้แล้วเฮ้ยละลายยัง
เอาลงเลยฮะ
โอ้ย
ยังเฮ้ยมันยังพันแตกเฮ้ย
ยังบ่ทันแตกเลย
มันหากระห้อน
หมอกระทะซุปบุมี่บอกจะเอาไปใส่หมอนั่นน่ะ
ขวดใส่ฮาแหละขวดใส่โลด
โอ้ย
แบบด่วน
สบายดีพี่น้อง
แบบทันใจ
ตัวไหนยังสะอาด
เรียบร้อยแล้วขวดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใส่หม้อละสองถุงหมอหน่อยก็สองถุงหมอใหญ่ก็สองถุงเสสวนนะ
ป้า
มาหาลงเลยอ่ะ ยังยังมันทันแตก
มันร้อยกระอย่างมันแหละ
พี่น้อง ม่วนอะไรพี่น้องเอ้ย ตัวกูหากับกินข้าวสาวางเที่ยงได้สู
อ่ะ พอกัน อี พี ใหม่พี่น้องกับช่องใหม่เนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
มึงมาเห็นยังจะบอกเก่งเฮ้ย
ตื่นมาอัน
สบายดี